สวัสดีครับเพื่อนๆชาว solar cell นะครับ สำหรับคลิปนี้แนะนำวิธีการต่อใช้งานกับระบบแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ วิธีชาร์จ สิบสอง โวลต์โดยใช้กระแสสูงนะครับ คือหลายแผงนะครับ เพราะว่าวิธีการต่อที่ผมแนะนำไปแล้วกับคลิปก่อนนะครับ พอใช้ระบบ สิบสอง โวลต์แล้วต่อหลายแผงเนี่ยมันจะพังนะครับเจ้าตัว charger ที่เราซื้อมาเนี่ยบางที จำนวนวัตต์ที่ใช้งานมันไม่ได้สเปคตามที่เรา ต้องการนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ก็ผมซื้อมาเขาบอกว่าใช้ได้ถึง สิบสอง โวลต์ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ที่จริงอ่ะใช้จริงๆแค่ได้แค่ สามร้อย วัตต์เองนะครับ ก็คือหายไป สี่เท่านะครับ ใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ก็มา modify ใส่อย่างคลิปที่แล้วนะครับ มาใส่ เจ้าตัว MOSFET แล้วก็ยังไม่หายนะครับ วิธีแก้ปัญหา ก็เลยเสียตัวนี้ใช้งานไม่ได้ครับ ใช้ได้แค่เต็มที่ก็ สิบ แอมป์ แล้วก็เจ้าตัว charger อีกตัวนี้ผมซื้อมา ตัวนี้ผมก็ลองแล้วนะครับ เขาบอกว่าใช้ได้ สิบสอง โวลต์ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ จริงอ่ะใช้จริงได้แค่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์เอง สองแผงก็ ไหม้แล้วครับ มีกลิ่นออกแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ใช้งาน ก็เลย มาแนะนำให้เพื่อนวิธีใช้ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้ตัว charger นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ตอนนี้แดดแรงอยู่นะครับ ที่ผมใช้จะคือเจ้าตัวนี่เลยครับผม เจ้าตัวไดโอด bridge นะครับ ตัวนี้ สำหรับเจ้าตัวไดโอด bridge ทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็คือ หลักๆ คือเจ้าตัวนี้จะทำหน้าที่ มาดูตัวนี้ครับ กรองกระแสนะครับ ก็คือ สมมุติเราไปใช้กับ ไฟที่มาจากสัญญาณไฟสลับนะครับ เอ ซี มันก็จะแปลงให้เป็น ดี ซี ให้ใช้งานนะครับ ส่วนขั้วเจ้าตัวไดโอด bridge ก็จะมีอยู่สี่ขั้วหลักๆนะครับผม ก็คือมีขั้ว เอ ซี อยู่สองขั้วนะครับ นี่ครับขั้ว เอ ซี เอ ซี จะอยู่ฝั่งนี้กับทะแยงมุมนะครับ อีกฝั่งนึง แล้วก็มีขั้วบวกนะครับ อีกฝั่งนึง แล้วก็ ขั้วลบอีกฝั่งนึงครับทะแยงมุม สำหรับการใช้งาน เจ้า solar cell หลายแผงที่ผมมาใช้นะครับ จะแตกต่างจาก วิธีอื่นนะครับ ที่ใช้งานกันทั่วไป ก็ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ หลักๆก็คือไดโอด bridge ทำหน้าที่กรองกระแสนะครับ ที่ใช้งานหลักๆมันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ให้ทำการ เอาขั้วลบนะครับ อีกฝั่งนึงมาจ้ำหากันนะครับ ขั้วลบอีกฝั่งนะครับผม แล้วก็เอา ขั้วบวกอีกฝั่งนะครับ มาจ้ำหากัน สมมติเราใช้จำนวนผมใช้สามแผงนะครับ แผงละสองร้อยห้าสิบวัตต์ ผมก็ใช้ไดโอดสามตัวนะครับ เพราะว่า ป้องกันความร้อนด้วยครับ แล้วก็ไม่ให้ตัวไดโอดไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็นำทำการขนานขั้วบวกและขั้วลบ กันนะครับ และให้เอาทางขั้วลบนะครับ ไปใส่กับ ไฟบวกกับแผง solar cell นะครับ แล้วก็เอาทางขั้วบวกนะครับ ไปเข้าแบตเตอรี่นะครับ บวก ก่อนผ่านแบตเตอรี่ก็ใส่ ฟิวส์ไว้ครับ ป้องกันด้วยครับ สัก สี่สิบ แอมป์ก็ได้ครับ นี่ผมก็ใส่ไปสองตัวนะครับ จะได้ลดความร้อนด้วย เพราะว่าบางทีฟิวส์มันกระแสสูงๆมันก็จะร้อนนะครับ พอหลังจากเราต่อขั้วบวกไปที่แบตเตอรี่แล้วนะครับ แล้วก็ให้ขั้วลบของ แผง solar cell ไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ครบวงจรการชาร์จแล้วนะครับ สำหรับทำไมผมถึงต่อ อา จากขั้วลบออกมาถึงขั้วบวกนะครับ เหตุผลที่ต่อเพราะว่า เราขนานสามแผงเนี่ยจะทำให้โวลต์ของเจ้าตัวแผงเนี่ยมันสูงนะครับ กระแสสูง ถ้าเราต่อทั่วไปคือเราต่อจากขั้ว เอ ซี สองข้างนะครับ ปกติเขาจะต่อ เอ ซี สองข้างจำหากันแล้วก็ ไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ขั้วบวกของแผง solar cell นะครับ แล้วก็ขั้วบวกไปที่แบตเตอรี่ของ solar cell นะครับ อันนั้นจะทำให้ ค่าความต้านทานของตรงนี้มันอยู่ที่ สิบ โอห์มนะครับ คือผมต้องการให้ตรงนี้โวลต์ drop ช่วยแผง solar cell เวลาแดดสูงนะครับ ก็จะทำให้แผง solar cell เราไม่ ใช้กำลังมากนะครับ แล้วก็ ทำให้แผงไม่ช็อตนะครับ เวลาแดดแรง คือง่ายๆคือแผงจะเสียหายน้อยนะครับ วิธีของผมเนี่ย ตัวนี้ก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร กรณีที่ผมบอกก็คือเอาขั้วขั้วบวกของ solar cell ไปเข้าที่ ลบของ ไดโอด bridge นะครับ ก็คือ จะทำให้ค่าความต้านทานระหว่างลบกับบวกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ โอห์มนะครับ มันก็จะทำให้โวลต์ตรงนี้ drop ไปที่ ประมาณ สอง โวลต์นะครับ ถึง สองจุดห้า โวลต์นะครับ ก็จะทำให้ ลดโหลดของแผงไปได้นะครับ เวลาแดดแรงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกระแสกันว่าสูตรที่ผมใช้เนี่ยมันโอเคไหมครับ ตอนนี้แดดก็แรงอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาวัดกระแสกันว่าออกมาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กระแสออกมาอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับ ประมาณ สิบสามจุดห้า แอมป์นะครับ ประมาณเกือบ สี่ แอมป์นะครับ ต่อแผง ตอนนี้แดดก็แรงครับ อยู่นะครับผม นั่นนะครับ ก็ถือว่า กระแสมาปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวงจรให้ดูนะครับ ว่าต่อแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือลดปัญหาของเจ้าตัว ตัวนี้นะครับ ที่เรามาใช้กันแล้วมันพังนะครับ ตัวนี้ซื้อมา หกร้อย บาทนะครับ ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ พังเลย
Oh no!
ทั้งทั้งที่วัตต์ก็โอเคอยู่นะครับ แต่พัง แล้วก็ส่วนตัวนี้ซื้อมาตัวละ สิบเก้า บาทนะครับ สำหรับเบอร์นี้นะครับ เค บี พี ซี ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้งบอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ สามตัว หกสิบ บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับ ใช้งานมานานแล้ว เดี๋ยวมาดูโวลต์ที่ออกนะครับ ว่ามันออกมาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมจะมาใช้ร่วมกับตัวนี้ครับ ตัวนี้ชาร์จสองแผง แล้วก็มาร่วมกับตัวไดโอดนะครับ ชาร์จรวมกัน ตอนนี้โวลต์ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมใช้ระบบไฮบริดนะครับ ก็คือเอาสองแผงของ charger ตัวนี้นะครับ มารวมกับเจ้าตัวไดโอดนะครับ มารวมกัน ก็จะทำให้กระแสที่ชาร์จนะครับ แต่ตัวนี้ชาร์จอยู่ที่ เจ็ด แอมป์นะครับผม อันนี้มีแค่สองแผงก็อยู่ที่ เจ็ด แอมป์นะครับ ก็จะบวกกับ สิบ สิบสามจุดห้า แอมป์นะครับ ก็เป็นตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ อ่า ยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ก็คือเป็นระบบไฮบริดนะครับ แต่ว่าชาร์จรวมกันกับแบต แบตนี่ขนาดกันหมดนะครับผม ไม่ได้แยกแบตนะครับ ชาร์จ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ สำหรับการชาร์จแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาตัว charger มาแยกกันชาร์จก็มันรวมกันจะมีปัญหานะครับ กระแสมันจะ ย้อนกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหารบกวนนะครับ สำหรับกระแสชนกันนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก วัตต์นะครับ ภายในบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เอาไปใช้ เกี่ยวกับการชาร์จ solar cell นะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนๆไป เราต่อเบรกเกอร์ control ให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับแผง เพื่อเวลาเปิดปิดใช้งานด้วยนะครับ สำหรับชาร์จแบบนี้ผมแนะนำให้ไปชาร์จกับ เจ้าตัวแบตเตอรี่ที่เป็นกรดนะครับ เพราะว่า อ่าตัวนี้มันจะแบตกรดมันจะทำให้โวลต์สวิงได้เยอะนะครับ ตัวนี้มันจะโวลต์จะสวิงได้สูงและทำให้ ชาร์จแบบกรดจะดีที่สุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Power My Solar Cell ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ